สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมา ย้ายน้องไก่นะครับ อายุหนึ่งวันนะครับผม จะมาอนุบาล ใน เทคนิคอนุบาลในช่วงฝนให้มีอัตราการรอดนะครับ ทำยังไง ไปดูกันครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องไก่นะครับ ที่เพิ่งออกมาจากตู้ฟักนะครับ อายุหนึ่งวันนะครับ ซึ่งการฟักไข่นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน ส่วนอุปกรณ์นะครับ นี่เลยผมก็จะใช้ เอ็น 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 นี่คือวงบ่อ ซีเมนต์นะครับ อ่า อันนี้ผมก็ จะใช้ ตะแกรงนะครับ อ่า ให้พอดีกับ อ่า วงบ่อนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นนี้เลย อันนี้คือเป็นรุ่นพี่ที่นะครับ นี่กลางคืนผมก็จะปิด เราจะมีช่วงของหลอดไฟนะครับ น้องไก่ก็จะอนุบาลอยู่ข้างใน นะครับ นี่ก็ใช้ทั้งกล่องโฟมด้วยนะครับ เพื่อช่วงกลางคืนเนี่ย ก็ จะได้ควบคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ ส่วนกลางวันเราก็จะเปิด นี่ เปิดสองด้านได้เลย เป็นไงครับ แค่นี้ก็จะมีอัตราการรอดที่สูงนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาย้ายอนุบาล น้องไก่อายุหนึ่งวันนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก่อนว่า มีสายพันธุ์อะไรกันบ้างนะครับ อ่า มาดูเลยตัวนี้ครับ ขนฟูๆนี่เขาเรียกว่าไก่ โปแลนด์นะครับ ดูลักษณะหัวก่อน อันนี้ก็จะเป็นสีกระนะครับ ซึ่งพ่อแม่จะสวยมากเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ นี่เลย Rhode Island Red นะครับ เป็นไก่ไข่ ที่ให้ไข่ดกฟองใหญ่นะครับ แล้วก็มีนิสัยเชื่องด้วย ลองมาดูสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เป็น นี่นะครับ เอฟ ตัวสีดำนะครับ แต่หัว สีขาวเขาเรียกว่าพันธุ์ บาพีมัสร็อกนะครับ ก็จะเป็นขนลายขาวดำนะครับ น่ารักมากเลย ต่อไปจะเป็นพันธุ์นี่ เล็กฮอนนะครับ เป็นไก่ขนสีขาว และให้ไข่ฟองสีขาว น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ไข่ไวและดกด้วยนะฮะ ต่อมานะครับเป็นพันธุ์นี่เลย ดูลักษณะของนิ้วเท้ากันนะครับ เอ้า นี่ครับ เขาเรียกว่าไก่ดำ เคยูภูพานนะครับ เป็นขนสีขาวแต่เนื้อดำ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ไม่ดุร้ายนะครับ นี่ ต่อมาจะเป็นพันธุ์ตัวนี้ เขาเรียกว่า Blue Australorp นะครับ เป็นไหนโลก นี่ ก็จะเป็นไก่ไข่สีบลูนะครับ อ้วนท้วนน่ารักมาก ไข่ก็ดกด้วยนะครับ เป็นไงครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีสเปรดนะครับ อ้าว เป็นไงโลก นี่ สีสเปรดตัวเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นไงครับ ต่อไปเป็นไก่ อ่า เดี๋ยวกันแป๊บนึง นี่ เป็นไก่ไข่ที่สวยที่สุดก็คือ Light Check นะครับ หรือ Coronation มีสองสายพันธุ์นะครับ ซึ่งตัวเล็กเนี่ยจะขนสีขาว แต่จะ อ่า จะมีสร้อยคอสีดำออกมาทีหลังนะครับ ซึ่งตอนเล็กจะแยกไม่ได้ หุ่นก็จะอ้วนท้วนประมาณนี้ แข็งแรงมากเลยลูก เป็นไงครับ ต่อมามีพันธุ์อะไรเอ่ย นะฮะ มีซิลกี้ นี่ซิลกี้ โอ้ ไปไหนลูก แข็งแรงมากเลยนะครับ โดดลิง อันนี้ก็จะเป็นซิลกี้นะครับ ดูมันจะมีขนเป็นขนที่ขานะครับ อันนี้จะเป็นไก่ซิลกี้ ซึ่งซิลกี้แปลว่าไหมนะครับ หรือว่าไก่ขนไหมนั่นเอง ขนก็จะนุ่มฟูเหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ ใครเห็นก็ชอบเลย นี่ ต่อไปเป็นนี่ ถ่ายสิครับ พันธุ์อะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกไก่ Exchequer Leghorn นะครับ หรือเราเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าไก่เลกฮอร์นด่าง เป็นไก่ไข่เลกฮอร์นคล้ายๆกันนะครับ แต่ขนเป็นสีขาวสลับดำ ช่วงเล็กก็จะโตก็จะให้ตัวสีขาวหลังจะสีดำนะครับ หลังจากนั้นจะผัดขนสวยมากเลย นี่คือสายพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีไก่ชีนะฮะ ตอนนี้ผมลายตาหมดแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ไก่ชีให้ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ครับ นี่ดูหงอนนะฮะ มันจะเป็นไม่เหมือนเพื่อนนะครับ นี่เขาเรียกว่าไก่ชี ไก่ชนขนขาวนั่นเอง เอาไปไหน โชว์ให้เพื่อนๆหน่อย <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ ก็สามารถไป บางคนก็ไปชนได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงขุนเป็นไก่เนื้อก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ ไก่ชีก็คือไก่ชนขนขาว ทำไมเรียกว่าชี เพราะว่าขนเหมือนสีขาวครับ เหมือนแม่ชีนะครับ ก็เลยเรียกว่าไก่ชี ว้าว เป็นไงเอ่ย ตอนนี้น้องไก่ของเราพร้อมที่จะย้ายเข้าไปอนุบาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลย ครับ นี่คืออุปกรณ์ของผมนะครับ ก็คือมีวงบ่อซีเมนต์นะ หลังจากนั้นก็มีการโรยแกลบ นี่นะครับ เราก็จะเลี้ยง แกลบ แล้วก็เป็นแกลบ เราก็คือมีการเน้นเรื่องของสุขอนามัยนะครับ แล้วก็เรื่องของสวัสดิภาพของน้องไก่ด้วย น้องไก่ชอบคุยขี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องอ่ามีแกลบให้น้องไก่ได้คุย ส่วนนี้ก็เป็นฝาปิด นี่ โอเค เดี๋ยวเราเอาน้องไก่มาวางนะครับ นี่ น้องไก่พร้อมแล้วนะจ๊ะ อ้าว ดำ เอ้ย นี่นะครับ ไปเลย ฮ่า เป็นไงครับ อืม มันไก่มาปุ๊บก็จะคุยเลย เดี๋ยวเอาอีกชุดหนึ่งนะครับ มาอีกชุดหนึ่ง น้ำว้าวปุ๊บ อ่า น้องไก่ของเราได้อยู่ที่ใหม่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอามาฝาที่เราเตรียมไว้มาปิด อึ๊บ นี่เลย นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ เปิดไฟนะครับ นี่ เป็นไงครับ วงบ่อหนึ่งนะครับผมก็จะกกอาทิตย์หนึ่งนะครับอันนี้สามารถจุได้หนึ่งร้อยตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น วงบ่อนะครับใช้สำหรับอนุบาลน้องไก่ อายุหนึ่งวัน ซึ่ง วงบ่อซีเมนต์ก็สามารถคุมอุณหภูมิได้ดีแล้วเราก็ใช้ตัวหลอดไฟเป็นการ ให้ กกอุณหภูมินะครับเราใช้หลอดไฟประมาณหกสิบวัตต์นะครับ นี้ก็จะมีที่ห้อย กระติกน้ำนะครับ นี่แล้วก็มีให้อาหารด้วย เป็นไงครับ ไม่ยากเลยนี่ก็ปิดฝา กอุณหภูมิแล้วก็ปิดตรงนี้ เซฟ นี่ เดี๋ยวเรามาให้น้ำให้อาหารกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับ อนุบาลน้องไก่นะครับก็คือ ที่ให้น้ำและให้อาหารนะครับ อ่า เราก็จะมีการปั่น ปั่นเปลี่ยนทุกเช้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรายกไปติดตั้งในวงบ่อซีเมนต์นะครับ อืม ตอนนี้นะครับเราติดตั้ง อุปกรณ์ให้น้ำ แล้วก็ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องวางในระดับที่ตัว ให้น้องไก่ได้ก้มกินได้สบายนะครับ นี่ผมยกมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาวาง เห็นไหมครับ น้องไก่ก็เริ่มจิกอาหารละ เป็นไงครับ น้องไก่ก็จะเรียนรู้การจิกอาหาร และน้ำด้วยตนเองนะครับ น้ำ นี่ อาจจะไม่สะดวกในการถ่ายนิดนึงนะครับ น้องไก่ก็จะจิบน้ำนะครับ ตัวเห็นเพื่อนจิกน้ำ ตัวอื่นก็จะจิบน้ำตามนะครับ ส่วนอาหารนะครับน้องไก่ก็ ก็จะกินด้วยตนเองนะครับ เป็นไงครับ อ่าแล้วก็นี่คืออุปกรณ์ สำหรับอนุบาลน้องไก่ของผมนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการอนุบาลในช่วงของฝนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไก่จะเป็นหวัดได้ง่ายฉะนั้นเรื่องการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราก็ใช้ สถานที่เลี้ยงนะครับที่สามารถควบคุมได้ผมก็เลือกใช้วงบ่อซีเมนต์แล้วใช้หลอดไฟเป็นตัวในการ ควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็มันเปลี่ยนน้ำอาหารให้สะอาดนะครับ ส่วนวัสดุรองพื้นเราก็ หากมีเริ่มมีกลิ่นเราก็มีเปลี่ยนเพื่อสุขอนามัยของน้องไก่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาตรงนี้ แนบ นี่ แล้วต่อมานะครับเราก็จะทำการใช้แผ่นปิดอีกนิดนึงในช่วงของวันแรกนะครับ แผ่นฟอยล์ ผมก็จะปิดก็จะมีช่องระบายอากาศนิดนึง นะครับ แล้วก็ก็เอาไม้ปิด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกบประมาณนี้วันสองวันนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาแผ่น ฟอยล์ตัวนี้เอาออก แอบดูนะครับ นี่ครับแค่นี้เอง โอเคครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งในช่องของเกษตรหนุ่มเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เกษตรหนุ่มขอลาไปก่อนหากมีคลิปใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้เกษตรหนุ่มขอลาไปก่อน สวัสดีครับ